มาทันหยอดกดพอดีวันที่สิบธันวานะครับ
อืมเดี๋ยวกดแล้วนี่ก็เจ้าพักถึง
กรีดแต่เมื่อวานนี่บอกถึงมาหยอด
กินมื้อเช้านี่ละอันนี้นะมันอันนั้นมันลดมันอันลำเก้ามัน
กรีดเมื่อเช้านะ
มันลดทุกวันนี่พี่ถึง
เออ ดูสภาพ มาดูรีวิวนะครับ จักมีดเนี่ย
บอก
ประมาณสามมีดสี่มีดได้อยู่บ่
มันละสามมีดเพลเลยเดนี่ผมละวนนี่มีดที่สองแล้วบ่นี่จะคอยลงอยู่นี่
เอา
อีหลีแล้วมื้อเลิศหนาวๆแห้งติ๊ก
โอ้มันได้หลายอยู่เลยเนาะ สองมีดบ่นี่นะ
เออหมูคือละกระโปะเห็นตัวเริ่มมันออกนะนี่นี่คือละกระโปะเด้อ
โอ้เอาเอา ก็ถือว่าออกดีนะครับจากยางสภาพ แย่ๆนะครับนี่ต้นนี้หนักเลยนี่
กระโปะ
ถ้าต้นต้นใหญ่ๆก็มือละกระโปะ
เออต้นที่มันออกไปนี่นะมันละได้อยู่คือละกระโปะ
นิดครึ่ง ถ้าต้นเล็กๆสภาพแย่ๆก็
คือแล้ว
เต็มกระโปะสองมีด
นี่
นี่แหละยางแย่ๆนะครับ
นี่เจ้าซื้อคอยบอกอันนี้นะมีดมีดเดียวได้หนึ่งคืนเดียวได้หนึ่งคืนเดียวได้หนึ่ง
คืนเดียวเนาะ อ๋อ
ที่ได้คืนแล้วกระโปะว้าวความละ
อันนี้มันสองแผลนะครับอันนี้นะ
เออมีสองเพกับสองเพก็ได้สองโป๊ะ
อืม ทำสองแผล
ตัวเริ่มมันสมบูรณ์
นี่ไง
ตัวเริ่มมัน
ไม่ได้ทาดินหมักหลายวันหรอปะเนี่ย
เออไม่ได้ทาหลายวันแล้วไม่ได้
ทาแหน่รอบนี้ก็ได้
ไม่ทาแล้วอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ทา
ไปขายจะมาทาบ่
อืม อืมเก็บแล้วหุ่น เขาเก็บขายแล้วก็จะมาวนทา
อืม
เขาเก็บขายแล้วก็มาวนทาอันนี้เอามาแต่ต้นนั้นอันนี้นะไม่ได้บอก
มัน บาดบ้างอะเนาะอันเปลือกบางเนาะแล้วกันเนาะ
เฮ้ย
ธรรมชาติบ่
เออบางแล้วเนาะ
<laughs>
อืม
สรุปว่าในถ้วยสองมีดบ่เนี่ย
เออทุกนี่สองนี่
โอ้เอาโอเคอยู่ได้เยอะมากกับยางแย่ๆนะยางหน้าตายที่หายแล้วนะดูต้นนี้
อืม ต้นเริ่มมันแตะนะโอ้ยต้นเริ่มมันแตะนะเราเอามาเราต้นเริ่มมันมีแตะมันมาให้หาเขียนดำปื้อ
ดูดิ โอ้มันหกด้วยนี่นี่นี่
ฮะ
เอากระยาดอกยศกดแล้ว
บอบออันนั้นเอามาแต่ต้นหุ่นมันมีออกไปเลย
เออเออเอา
ต้นเริ่มมันล้น นี่เดี๋ยว
เลาะดูก่อนมารีวิวนะครับวันนี้วันที่สิบธันวา สองห้า หกแปดนะครับ จะมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับ
เจ้าย้างไปเลยมันล้นทิมเลย
พอดี หล้นทิมแล้วว่าทางพุ่นเนาะโอ้ สองมีดนะครับแต่ว่ามันก็มีสองแผลด้วยนะครับ เปลือกมันบางนะครับมันจะต้องบาดบ้างแหละ เห็นไหม
สองมีดตอนนี้น้ำแรงที่ว่นสามแล้วแบบนี้
ตอนเย็นจะวนสามมีดบ่
สามก็เอามาแต่วุ้นแล้ว
ก็คือวันนี้จะไม่ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำพอดี หลายท่านถามว่าเป็นคำถามยอดฮิตนะครับ ใช้นานไหมกว่าจะ จากยาง สภาพอย่างเงี้ยยางแบบแย่ๆอย่างเงี้ยยางปางตายอย่างเงี้ยนะแล้วกลับมากรีดได้อย่างเงี้ยนะครับ เป็นคำถามที่ยอดฮิตเลยนะครับ ก็ขอมาตอบคลิปนี้ยาวๆเลยนะครับ การใช้น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นเนี่ย เอาโดยปกติเนี่ยพ่น สามถึงสี่ ครั้งนะจากยางไม่มีอะไรเลยนะไม่มีสักหยดนะ มันก็จะเริ่มมี มานะครับเริ่มซึมมา แต่ยังกรีดไม่ได้นะครับ อยากให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ จากยางไม่มีอะไรเลยนะครับพ่น สามสี่ ครั้ง แต่กลับมามีน้ำยางได้ถ้าพ่น สองถึงสาม ครั้งจากยางที่สมมุติว่าออก ไม่เต็มหน้าออกหัวกับท้ายเนี่ยจะเต็มหน้าขึ้นนะครับพ่น สองสาม ครั้ง ถามว่าจะสามารถกรีดได้แบบจริงจังเลยได้ไหมมันอยู่ที่นะฮะอยู่ที่ความสมบูรณ์ของ ต้นยางเราครับ เนี่ยใบยางมันก็เริ่มมีแดงบ้างแล้วนะครับจะร่วงบ้างแล้ว ก็คือสมมุติตอนนี้ พ่นตอนนี้นะฮะ มันจะต้องไปกินอาหารทางดินก่อนนะครับเหมือนคนนะครับ ผมจะพูดบ่อยครั้งมากเลยว่าถ้าเปรียบเทียบใส่คนน่ะ กินแต่วิตามินนมเปรี้ยวหรือกินแต่ยารักษาโรค ไม่กินข้าวเหนียวส้มตำไม่กินข้าว ไม่กินผัดกะเพราหมูกรอบ มันจะมีแรงไหมครับกินแต่นมเปรี้ยวกินแต่วิตามินนะ ผมเปรียบเทียบน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นเนี่ยก็เหมือนวิตามินนมเปรี้ยวนะครับ มันก็พอได้อยู่ครับแต่มันไม่มีกำลังทำงานครับถ้าเป็นคนนะครับ ถ้าเข้าใจพื้นฐานตรงนี้นะครับท่านจะเข้าใจนะฮะ ไม่ได้โลกสวยไปทุกเรื่องนะครับต้องเข้าใจพื้นฐานด้วยนะครับไปดูสภาพต้นยางครับแต่ละต้นเนี่ย มันกลับมามีน้ำยางได้ท่านก็ เป็นภาษาอีสานมันก็งึดแล้วล่ะครับผม สภาพอย่างนี้มันมีน้ำยางนะครับไม่ต้องไปอะไรมากนะฮะ ขอให้มันมีน้ำยางได้นะครับ มากน้อยก็ว่าไปอีกทีนึงนะครับดูสภาพต้นยางดิครับ เนี่ย เนี่ยมันแตกออกมาเนี่ยครับเนี่ย คืออย่างเงี้ยคือหน้าตายแบบ เลเวลคือระดับสูงสุดนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็เริ่มมีน้ำยางเกือบครึ่งถ้วยมานะครับสองมีด อย่างเงี้ยคือ ถามว่าจะกรีดได้เลยไหมมันก็อยู่ที่ความสมบูรณ์นะฮะคือ ท่านนะให้อาหาร เขาหรือยังอาหาร ของพืชนะของต้นยางก็คือให้ทางดินครับปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกนะครับ ผมทำให้ได้นะครับรักษายางหน้าตายเนี่ยจากยางเนี่ยเนี่ยมันเปลือกแตกเปลือกร้าวเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วให้มีน้ำยางได้นะครับผมทำให้ได้ แต่ว่าให้มันมีเยอะๆไหลต่อเนื่องเยอะๆมากๆจนกรีดได้จนเราพอใจเต็มถ้วยเนี่ย ปีนั้นนะฮะฝนนั้นท่านจะต้องใส่นะครับใส่ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยเคมีอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวดินตายนะครับมันจะต้องมีปุ๋ยคอกด้วยหรือปุ๋ยคอกอย่างเดียวก็ไม่ดีนะครับมันก็ไม่มีธาตุอาหารครับ ปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค มันคือธาตุอาหารหลักนะฮะต้นไม้มันจะต้องการไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมด้วยนะครับเนี่ย แล้วแต่ท่านว่าจะใส่สูตรอะไรแล้วแต่ท่านนะครับ เอ็น พี เค เนี่ย ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเนี่ยเนี่ยต้นนี้เจาะหายังไงก็ไม่เจอนะก่อนนะเนี่ยแล้วเราบำรุงฮะ แล้วจนเปลือกมันแตกออกมานะฮะ น้ำยางมันก็จะอยู่ชั้นในนี่แหละ เนี่ยฮะขอย้ำ เสมอเลยนะครับขอย้ำโดยตรงเลยว่านะฮะว่า น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นเนี่ย ทำให้ได้นะครับ ทำให้มีน้ำยางได้จากยางแย่ๆเนี่ยอยู่ต้นนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อยากยางแย่ๆเนี่ยเนี่ยหักไอ้แตกออกมาแล้วนะครับเนี่ยกลับให้มันมีน้ำยางได้นะครับตอนนี้ผมรีวิวอยู่เนี่ยมี เอฟ ซี โทรมาสั่งน้ำหมักนะครับขาประจำด้วย แต่เดี๋ยวค่อยโทรกลับ เอฟ ซี ก็แล้วกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิปวกปวกนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยแกนไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ จากยางที่ไม่มีอะไรเลยนะยางแบบไม่มีสักหยดนะผมพ่นไป สามสี่ ครั้งนะผมทำให้ได้นะครับน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นเนี่ยทำให้มีน้ำยางได้ แต่ว่าจะจะให้กรีดต่อเนื่องมีมากมีน้อย ท่านอยากมีน้ำยางมากๆท่านก็ต้องใส่ให้กินเขากินข้าวเยอะๆหรือใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆนะครับ เอาแบบชัดเจนเลยนะครับไม่ได้โลกสวยไปซะทั้งหมดนะครับ แต่น้ำหมักสูตรสองของต้นมันถ้าเป็นอาหารคนนะครับมันก็คือ นมเปรี้ยวหรือวิตามินรวมนะครับผม นะฮะท่านจะไปกินวิตามินรวมตลอดเวลาแล้วไม่กินข้าว มันก็ไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงทำงานนะครับถ้าเป็นคนนะครับพืชก็เหมือนกันนะครับผม คลิปนี้ชัดเจนนะครับถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้ท่านจะเข้าใจหลักการมันนะครับหลักการ หยินหยางนะครับหลักการอยู่ร่วมนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปโห ไปพ่นแล้วมันจะออกเยอะเต็มถ้วยมันไม่ใช่ครับอันนั้นยาเร่งแล้วนะครับพ่นแล้วไป เอ่อออกเต็มถ้วยนะคือเขาไม่ได้สร้างนะครับยาเร่งไม่ได้ช่วยสร้างนะครับเป็นช่วยดูดเลือดนะครับ ถ้าเป็นยาคนก็คือยาโดบนะครับ กินไปแล้วมีแรงกำลังวังชาหมดฤทธิ์ก็หมดไปเลยนะครับกินเยอะๆก็น็อกไปได้นะครับ ยาเร่งก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับผม มันไม่ใช่ช่วยสร้างช่วยเสริมนะครับยาเร่งแต่ว่า มันก็เหมือนคนเนี่ยครับ มันก็มีบ้างนะครับมันก็ต้องโดบแบบกินกาแฟกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะครับมันก็ต้องมีบ้างนะฮะแล้วแต่สวนนะครับใครเคยใช้มันก็อาจจะต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่จะไปเยอะนะครับใครที่ใช้ยาเร่งอยู่นะครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับไม่มีอะไรที่มันสุดโต่ง เอ่อ เหมือนเรากินยานะครับกินมากเกินไปก็ไม่ดีหลายท่านบอกใช้ไปเยอะๆได้ไหมน้ำหมักสุดก็ไม่ดีครับตามปริมาณก็คือสามฝาต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิสามฝาต่อน้ำ หนึ่งถังนะฮะไม่ใช่หนึ่งลิตรถังยี่สิบลิตรหรือสิบแปดลิตรนะฮะสามฝาขวด ฝาเขียวๆมันนะครับผม ต้องควบคู่กันไปนะครับ ถ้าสวนไหนใช้ยาเร่งอยู่ก็ ที่เวลาเราไปใช้น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้นก็อย่าเพิ่งไปลดยาเร่งนะครับ เพราะว่าเราลดยาเร่งเลยยามันยางมันก็จะไม่ค่อยออกจะน็อกไปเลยนะครับ ค่อยๆลดไปนะครับยาเร่งแล้วก็พ่นน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นไปด้วยนะครับ ค่อยๆลดจนสุดท้ายปีต่อไปอาจจะไม่ใช้ยาเร่งก็ได้นะครับ เหมือนสวนนี้ครับไม่ได้ใช้ยาเร่งเลยนะครับ เนี่ยมันก็ออกปกติแหละครับ ผม นี่เพิ่งกรีดไปก็มีนะครับ บางต้นนะครับ นี่นะฮะอากาศก็เย็นนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ